อยู่ๆมาปาขวดใส่ Tiny เปิดใส่ปุ๊บโฮกใส่ Alchemist Alchemist ขวดระเบิดใส่หน้าตัวเอง โอ้ฮีโร่บัดซบ ให้ตายเถอะ โอเคครับ วันนี้ก็ อยู่กันกับคอนเทนต์ส่องโปรนะ ไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งถ้าใครเคยจำได้ก็คือผมเคยส่องโปรก็คือเกมของท็อปสันไปก่อนหน้านี้ ช่วงที่ท็อปสันมาอยู่ใน rank โซน 4 ใหม่ๆ แต่ว่าวันนี้จะเป็น เกมที่ผมสนใจก็คือ Alchemist ในแข่ง ก็คือโซน NA Division 1 เพิ่งมีคนหยิบ Alchemist มาเล่น Carry ในแข่ง เป็นเกมแรกของ patch นี้ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกสนใจขึ้นมาว่าอะไรคือไอเดีย ของการหยิบ Alchemist นี้ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ทีม 4 Zoomers เนี่ย เป็นทีมที่ชอบ draft ประหลาดประหลาดซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน มันประมาณว่าถ้าเราลองไปเทียบดูในโซน NA เนี่ย EG กับทีม TSM เนี่ย จะ draft ได้ดูมีมาตรฐานกว่ามาก แล้วก็ Quincy Crew ด้วย ในขณะที่ทีมอื่นจะชอบ draft แบบดูอย่างกับมาจาก rank เกม pub เกมอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็น draft ที่รู้สึกว่า ถ้า draft ดีๆก็ชนะได้ หรือจะพยายามเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรที่มันเกินความคาดเดา เอาเรามาดูสถิติ Alchemist กันก่อน นี่คือสาเหตุที่ผมเปิดมา Alchemist เป็นตัวที่ไม่ถูกพูดถึงเลยใน patch นี้นะครับ เพราะว่าในความเก่งของมันก็คือมันเร่งเงินได้เนี่ย มันก็มีฮีโร่ตัวอื่นที่เร่งเงินได้เหมือนกัน เช่น Templar Tiny และพวกนี้แล้วมันเสถียรกว่าอีก และข่าวใน Alchemist คือถูกหยิบมาน้อยมาก ถ้าเทียบกับฮีโร่ meta แบบ Primal Beast ที่แบบว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคนเล่น 3,000 เกม win rate เกิน 50% ก็คือโกง โอเค เรามาพูดถึง Alchemist กัน Alchemist ถูกหยิบมันน้อยมาก ๆ อย่างที่คุณเห็น อ้างอิงสถิติของ Dota Pro Tracker ผมไม่สนใจสถิติของ Dota Buff หลายๆคนชอบอ้างอิงสถิติของ Dota Buff แต่ Dota Buff นั้นเอาสถิติ โดยรวมของทุกๆ rank มา ซึ่งผมตีว่า rank ที่มันพิสูจน์ได้ว่าฮีโร่ตัวนี้มัน work จริงหรือไม่จริงอ่ะ ผมดูจากพวก โปร pub เกมซะมากกว่า นะครับ Alchemist เล่น carry เป็นหลัก แต่ win rate แค่ 39.7%เรียกได้ว่าสารยำมาก สภาพเดียวกับ Spectre เลยก็ว่าได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่า ทำไม ถึงต้องเป็น Alchemist อันนี้เรามาดูทีม 4 Zoomer นะครับ เพราะว่าเขาเป็นทีมที่เล่น Alchemist ในเกมเกมนี้ อย่างลองเทียบ 2 pick ตรงเนี้ย คือ TSM มันหยิบ Tiny เว้ย มันหยิบตัวเก่งประจำ patch ในขณะที่ 4 Zoomer กด Faceless Void Snapfire
Care to elaborate?
ซึ่งเขาเล่น Alchemist Carry นะเกมเนี้ย ฉะนั้นผมพูดเลยว่า Faceless Void ไม่ใช่ Carry เกมนี้ ผมเลยจะรอดูว่า ทำไมมันต้องสลับตำแหน่ง ทำไมมันต้องซ่อน เพราะในเมื่อ Tiny หรือว่า Templar พวกเนี้ย มัน make play ได้ตอน 15 นาทีเป็นต้นไป Alchemist ต้องฟาร์มก่อน เราเล่นได้ไวกว่าแค่ ประมาณ 2-3 นาทีอะ ผมมองว่า Faceless Void late game ยังสู้ Tiny ได้ดีกว่าเลย TSM กด Beast Mask มา counter Bane Rubik นี่ดีแบบกลางๆก๊อป skill Bane ก๊อป skill Snapfire พอเป็น Rubik โผล่มาก็คือปักหน้าไม่ sup 5ก็ mid แล้ว 4 Zoomers หยิบ Chen แปลว่า Chen กับ Bane sup เพราะ Snapfire เล่นกลาง ผมว่าเขารู้กันในโซนอะเดี๋ยวดูดิ TSM มันแบน carry หมดเลยเว้ยแบบรู้ว่า Faceless Void ไม่ใช่ carry ได้ last pick ด้วยอะโอ้โห ลองคิดภาพดิ เอา last pick ไปหยิบ Alchemist อะปกติถ้าเป็น choice ตรงนี้นะ คุณเจอ Beastmaster ใช่ไหม Beastmaster มันแบบเป็น Beastmaster มันเป็น offlane ที่แพ้พวก carry ที่มันฆ่าคนในเลนได้ หรือว่า armor เยอะ อย่าง Gyro เงี้ยมันสู้ไม่ได้ CK ก็สู้ไม่ได้ PA มันก็สู้ไม่ได้ แล้วกด Alchemist มา Alchemist แม่งไม่เห็นจะมีอะไรดีเลย ในการสู้กับ Beastmaster คือเล่นตำแหน่ง carry นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจัดเลนยังไง เดี๋ยวรอดู ของ TSM เป็นปักหน้า sup 5 Keeper mid โอ้โห แล้ว 4 Zoomers มันดาแบบโคตรโคตรเล่นท่ายากมากเลย ถ้าว่าตามตรงคือ เหตุผลแรกก่อนเลยนะ ถ้า Alchemist จะไม่ work เกมนี้คือ Snap mid Faceless Void off lane และ Bane sup 4ในเกมที่เจอ Beastmaster Counter คือผมเข้าใจว่า Alchemist เนี่ยมันดูเป็นฮีโร่ที่ห่วยใน patch นี้ แต่โดยรวมของ draft เนี่ยมันเป็น draft ที่ดูระเบิดชัดๆเลยเว้ย ถ้าเล่นแบบสไตล์เขาเรียกไง ถ้าเล่นแบบสไตล์ประกอบร่างใช่ไหมอย่างเวลาเราเล่น Templar อย่างเงี้ย เราเล่น Tiny อย่างเงี้ย มันก็แบบประกอบร่างเน้นชู แล้วก็โถมได้ แต่นี่มันเป็น Alchemist เว้ย มีอะไรที่มันชู Alchemist บ้าง มันมี Chain ตัวเดียว ผมให้เลยเว้ยว่า Alchemist จะไม่มีทางเกิดไวเลยครับ เพราะเกิดไวของ Alchemist ใน patch เนี้ยมันคือเท่าเดิม เดี๋ยวดูไอเดีย item เขาว่าแบบทำไมต้องเป็น Alchemist แล้ว Alchemist เล่นยังไง เพราะรู้ป่ะใครเล่นไวสุดใน draft 10 ตัวนี้ Keeper เว้ย Alchemist จะเอาอะไรมาไววะ Keeper แม่ง7 นาทีมี Boots of Travel ไล่ถล่มเลนข้างแล้วอะเห็นไหมมันแบบประดิษฐ์อะไรก็ไม่รู้อะผมรู้สึกว่าถ้า draft ดีกว่านี้มันก็ชนะได้เว้ยแต่มันเหมือนกับคิดว่าตัวเองชนะด้วย draft ปกติไม่ได้ต้องเล่นท่ายาก ต้องเล่นแบบเซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามเขา อันนี้เขาโยก Bane ไปเล่น top lane เพราะว่า Bane มันเจอ Beastmaster ไม่ได้ เออ แล้ว Beastmaster Saberlight นี่มาแปลกด้วยเว้ย ปกติ Beastmaster มันจะทำ Hemdo ใช่ไหมเกมนี้มันขึ้น Bracer มา มันจะกลายเป็นซื้อของมาตบเลนเลยอะผมมองว่าเขาอาจจะไม่เล่น Hemdo เกมนี้เพราะว่ามันเจอ Chen จับ creep มาก็โดน Chen แก้ คือเลนเนี่ยมันเป็น Alchemist ใช่ไหม Alchemist มันแค่ฟาร์มเว้ยแล้วก็ chain ก็แค่ trade lane เฉยๆ ดังนั้นเนี่ยเขา clear item มาเนี่ยเขาขึ้น Bracer มาต่อยเลนใช่ไหมตี creep เก่งเขาขึ้น Orb Corrosion ตี slow ฆ่าในเลนเขาขึ้น Ring Basilius เอา mana regen ปาขวาน คือเขามีแต่ความสามารถฆ่าในขณะที่เลน Alchemist ไม่มี Alchemist ย้อนกลับไปถ้าเราเคยจำได้ช่วงที่ OG เอามาเล่นใช่ไหมเอามาเล่น offlane โหดสุดก็คือเนี่ย Acid Spray เนี่ย ที่มันลบเกราะอ่ะอย่าง Beastmaster อย่างเงี้ย Beastmaster มีปัญหาเพราะ armor มันน้อย เวลามันเดินเข้ามาใน Acid Spray ก็คือแบบเจ็บ อันนี้ Snapfire รวยไปก็ไม่น่าจะช่วยอะไร เพราะสุดท้ายแล้ว Keeper มันเดินเกมไวกว่า Snapfire เยอะ คือ Snapfire มันจะแบบโหดทุกๆ ครั้งที่มี ulti มี ulti ก็ warp เลนซ้ายเลนขวา ulti ทำเกมใช่ไหม cooldown 2 นาที Keeper นี่ฟาร์มยับ แค่แบบ Snapfire หยิบมาตั้งใจเล่น mid แล้วมาเจอ Keeper นี่ผมก็แบบโอ้ draft อะไรเนี่ย 4 Zoomers ไอ้ Faceless Void offlane นี่ Faceless Void offlane เจอ Tiny เหมือนมาใช้ประโยชน์จากเลนนี้นะ โลภชิบหายอ่ะแบบโอเค ผมเข้าใจได้ว่า เวลาคุณเจอ carry ฟาร์มเว้ยแล้ว sup ฝั่งตรงข้ามที่แบบไม่ได้คิดจะระเบิดเลนคุณอ่ะ เช่นปักหน้าเป็นต้นเนี่ย คุณจะเล่น offlane อะไรก็ได้เว้ย คุณจะเล่น Riki offlane คุณจะเล่น Wraith King offlane ก็ได้ เพราะมันไม่ทำอะไร มันฟาร์มอย่างเดียว แต่ผมรู้สึกว่าการที่ Faceless Void เล่น offlane อ่ะ คือผ่าเลนไปมันไม่ได้ช่วยอะไร ลองดู offlane meta ช่วงนี้นะ มันจะมี2 tier tier 1ก็คือ เงื่อนไขต่ำมากเล่นได้เลย เช่น Sand King ที่แบบ blink ปุ๊บสตาร์ทเกม Death Prophet ulti เดินเกม Dragon Knight ก็เหมือนกัน มังกรมาเดินเกม ส่วน tier 2จะเป็น Mars ไอพวกนี้ต้องมี BKB ต้องมี blink มันจะช้ากว่าหน่อย แต่ Faceless Void อย่างเงี้ย จบเลนไปเว้ย Impact ของมันอยู่ที่ไหนอะ NA Dota แม่งแบบหลุดโลกจริงๆ เลยต้องแบบมาทำความเข้าใจกันซะหน่อย และน่าเสียดายด้วยนะว่ามัน draft ประหลาดเว้ยแต่ไม่มีใครสนใจ เป็นโซนที่แบบตายแล้ว อ่ะ Saberlight เล่นไงบ้าง โสความเป็นแบบ Beast Master Master Tier ถ้าอัพ summon มาเจอ chain ในเลน chain ขโมย summon แจกเงิน Alchemist ด้วย เล่นป่าขวาน สุดท้ายก็ขึ้น Helm อยู่ดีนะ แต่ว่าในเลนคือแบบไม่ฝั่งตรงข้ามกับเคาน์เตอร์ สิ่งหนึ่งที่เห็นภาพชัดเจนคือโอเค Alchemist ได้ creep เยอะ เมื่อเทียบกับ Beastmaster พอ Beastmaster มันแบบ ไม่ได้สามารถที่จะ trade ได้ดีเท่ากับฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นมันแค่โยน Acid Spray มามันทำอะไรไม่ได้แล้ว Alchemist ถือว่าโอเคผ่านเลนสบายนะ แล้วก็ซื้อ Helm ด้วย คือถ้าซื้อ Helm มาเนี่ยมันดูเหมือนจะไป Armlet แต่ผมรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ออก Armlet เว้ย คือลองคิดภาพว่าถ้า Alchemist ออก Armlet ใช่ไหมมันก็จะ active ได้ไวมาก นี่คือ Beastmaster สู้เลนไม่ได้เลย เจอ Chen แบบ เคาน์เตอร์อยู่แล้วทำให้ Beastmaster มันโชว์พลังไม่ได้เต็ม 100% แถมคู่เลนเป็น Rubick ด้วย ก็คือเป็นคู่เลนที่แบบไม่ได้ช่วยแก้เลนอะ แล้วลองดูเลนกลาง Keeper มันไม่เห็นได้แคร์ Snapfire เลยเว้ย Keeper แม่งฟาร์มยับเลย Snapfire พยายามแบบแย่งฟาร์มสู้นะ อ่ะ ดู เบนเดินขึ้นมาเช็คป่า เจอ Keeper ชาร์จอัดใส่ first blood เดี๋ยว Keeper ชิ้นแรกน่าจะเป็น Travel เสร็จ 7 นาทีเล่น แล้วถ้าเกมนี้มาเล่น Vassal นะ ตัดเลือด Chen ตัด Alchemist Regen ตัด Faceless Void โดด ดูครบเครื่องดี นี่ถ้าเบนไม่มาช่วยหลับคือได้ kill Chen ละ carry ทั้งสองทีม Alchemist สบายกว่า เพียงแต่ว่า Alchemist เนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไร offlane แย่ทั้งคู่เลย แต่ offlane คู่เนี่ย ใครฟาร์มซ่อมเก่งกว่ากัน Beastmaster ไม่ใช่ Faceless Void แล้วสุดท้ายเอา Faceless Void มาอยู่เลนบนใช่ไหม แต่ชนะ creep Tiny ไม่ได้ เพราะว่าอะไร Tiny จับต้นไม้บวก damage 20 แล้วดู Tiny damage ดิ เอาแค่ damage แบบไม่จับต้นไม้นะ 95 จับต้นไม้ damage 115 Faceless Void แพ้ creep Gunner ได้ kill 1 kill เหมือนกัน พยายามฟาร์มสู้ แต่สู้ Keeper ไม่ได้ เงินห่างกัน 500 เลย ห่างกันเพราะอะไรเนี่ย เพราะว่า creep มันเท่ากันเว้ย ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า bounty ใครได้ แต่ถ้ามองแบบนี้เหมือนมองว่า Keeper ได้ creep lane ดีกว่า โยนคุกกี้ไม่เป๊กแต่3รุม1ก็ได้แหละ ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าดูดิ creep พอๆกันกับ Tiny ใช่ไหม แล้วก็มี passive boost เงินให้ แต่ทำไมเงินมันแบบห่างกันแค่กระจึ้งหนึ่ง แล้วคุณจำไอ้ Keeper ได้ไหม Keeper ที่แบบ 9 นาทีเงินยิ่งกว่า Templar Assassin อ่ะ Snapfire ไปเดินเกมข้างบนมาได้2 kill แล้วดู Keeper ดิ Keeper บนฟาร์ม เงินนำ Snapfire เออ kill แม่ง nothing อ่ะ basic Dota เลย ถ้าใครเป็นมือใหม่เลยว่า มือเก่าที่ยัง ไม่เข้าใจเกม kill แม่ง nothing จริงๆ ในบางครั้งอะนะ ยิ่งถ้าเป็นช่วง lane phase อย่างเงี้ย แบบบางที kill ได้แค่ support มันก็แบบ creep หนึ่งกองอะ เสียเวลาด้วย เสียทรัพยากรด้วย ต้องจ่ายเลือดจ่าย mana ตัวเองไปสู้ เนอะกลายเป็นเบนแบบพยายามจะเข้ามาทำอะไรเนี่ย คือเบนเข้ามาในป่า แล้วก็เจอ Keeper ชาร์จฆ่า และ Keeper แบบอยู่เฉยๆนะ แบบได้2 kill แล้วด้วยความช่วยเหลือของเบนครับ ก็แค่ฟาร์มๆแล้วก็มีเบนมาตายแจก ว้าว สุดยอดเลย แล้ว 4 Zoomers เล่น Chen ใช่ไหม Chen มันแบบแพ้พวกตัว wave clear ก็คือ Keeper แล้ว Keeper ซื้ออะไรเกมนี้ ซื้อ Vessel Vessel counter Alchemist มีมอร์ติเมอร์คิดสวนหน่อยจาก Snapfire ที่เล่นได้2นาทีรอบหนึ่ง และนั่นแหละครับ Alchemist เคลียร์ item มาแล้วเรียบร้อยครับผม Alchemist ฟาร์มมาซื้อ Radiance เว้ย นี่ขนาดว่าไอ้ Keeper ตายไปแล้วหนึ่งตัวนะ เงิน Alchemist ที่มี skill boost เงินอะ ยังเทียบเท่ากับ Keeper ถ้าเทียบฮีโร่ meta ยุคนี้กันใช่ไหมAlchemist คือแบบ ไร้ตัวตน อาจจะยิ่งกว่า Spectre ด้วย แต่ Keeper เนี่ยมันคือแบบตัว top ของ patch เลย แล้วลองคิดภาพเว้ย Radiance ราคามันแพงกว่า Armlet แบบ มาก ๆ เลย นะ ราคามันต้อง 5,000 ถ้าเทียบกับ Armlet ราคา 2,500 ครึ่งหนึ่งทำเกมได้ละ แล้วคุณลองคิดภาพเอา Radiance มา ก็จะได้มาใช้เวลา 2 เท่า แถม Keeper มี combo กับ Pugna ด้วย ถ้ามันเอามาเล่นกันนะ Keeper Pugna Tiny แล้วก็ Rubik อ่ะ มันจะมีแอมเวทจาก Keeper ใช่ไหม แอมเวทจาก Pugna แล้วก็ chain combo กัน Alchemist ไม่มี BKB ก็แตกอีก carry ยุคนี้ส่วนมากมันต้องการ BKB เว้ย ไม่งั้นมันยืน fight ไม่ได้ ฉะนั้นตอนนี้จบมา 10 นาที Alchemist เงินประมาณ Keeper แต่ Alchemist ก็แบบไม่มี Impact อะไร นอกจากฟาร์ม ถ้าดูตอนนี้ดูจาก net worth ดูเหมือนเกมสูสีกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ Alchemist มันโกงเงินอยู่ โดยรวมคือ 4 Zoomers เสียเปรียบเล็กน้อย เชนซื้อ mech แล้วก็มีเชนแบบหมาป่าบวกพลังโจมตีให้แบบชัวร์ Alchemist นิดนึง Alchemist น่าจะ13นาที Radiance ดูทรง อ่ะ Alchemist ยังฟาร์มเลนอยู่เลย Vessel แอมเวทตาย แล้วเนี่ยครับ ยุคนี้มันไม่มีฟาร์มรอ 15 นาทีเล่นแล้วเว้ย ยุคนี้เขาแบบจบ lane phase มาเขาก็ทืบแล้ว มีแค่ Dota รุ่นแม่น้ำโขงเท่านั้นแหละ ที่มาเล่นช้าๆ เนี่ยแล้วเบนเจอฝูง summon เท่ากับกูตาย กูตายแบบการันตี แล้วดูแก๊งนักเวทดิ สี่ตัว combo จ่าย spell กันเล่นอย่างง่าย เอาจริง Beastmaster ขวานนี่ก็เป็นเวทนะ ก็แปลว่า Solar Bind แอมเวทด้วยครับ แล้ว Faceless Void cooldown ultimate เกือบ 3 นาทีอ่ะ คือช้ากว่า Beastmaster ต่อรอบหนักมากเลย อย่าง Alchemist เมื่อกี้ Alchemist ตายใช่ไหมโดนกระทืบในเลนเขาก็เสียเวลาฟาร์ม timing เสีย แล้วก็โดนอะไร Vassal charge บุ้มระเบิด โอ้เรียกได้ว่า Keeper ไอ pick ที่ 9 ของดาร์ฟนี่คือแบบโคตรดีอะ เล่น Keeper mid level ไว item ไว Vassal มาไว แก้ chain แบบเละทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น heal ที่ซื้อมาความสามารถ heal ตัวเอง หรือจะเป็น creep Keeper แก้หมดทุกอย่าง และ Keeper มี travel ฉะนั้น chain ทำ creep ก็สู้ Keeper ไม่ได้ Keeper warp ไป แป๊บๆเคลียร์เสร็จ warp กลับ join fight ละ เห็นไหมดูดิ Alchemist ฮีโร่ตัวอื่นของ patch นี้เขา carry อ่ะอย่างเนี้ยดู Tiny ดิ ที่มาโดะซื้อ Echo Saber มา แล้วชิ้นถัดไปเป็น Blink Tiny มี choice ก็คือซื้อ Shard แล้วค่อยไป item ทำเกมใช่ไหม Shard แล้วไป Shadow Blade Shard แล้วไป Blink แต่เนี่ยมันจะซื้อ Blink ชิ้น 2 เลย มันกำลังจะสอนบอกว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมันขยะ และเนี่ยคือ S tier carry ทำไมเองไม่เล่น แบบเองหยิบได้นะ เองได้ pick สองตัวต่อเนื่องอ่ะ เองหยิบได้เว้ยทำไมเองไม่หยิบ แค่คิดภาพก็แบบมีแต่ทางตันอะไม่มี BKB เล่นไม่ได้ มี Radiant ไป ไม่มี Impact อยู่ดี เพราะเข้า fight ไปปุ๊บจะโดน burst โดน Vassal ยัด แล้วก็บึ้ม ตาย แชทคุยถึงเรื่อง Alchemist Fury ใช่ไหมผมให้ง่ายเว้ย อย่าเล่น Alchemist เลย ไม่ต้องเถียงกันเรื่องว่า Alchemist build อะไร work เว้ย คือเอาคิดภาพง่ายๆว่า แค่เล่น Alchemist เนี่ย ก็ดูผิดแล้วเว้ย เพราะคุณดู Tiny Tiny มันซื้อ Blink ชิ้น2 Tiny build ยืดหยุ่นมากเลยครับ มันกำลังจะสอนว่า Alchemist ทำเกมไวเหรอ ดูปีด้วย โอ้โห ดู Radiant นี่คือตายหนึ่งครั้งนะ แต่กว่าจะได้มาเกือบ 14 นาที แล้วทำไมเขาต้องซื้อไอตัว Helm นี้ เพราะ Helm ตัวเนี้ยมันเป็นของดีของ Carry Strength เหมือนกับ Wraith King เหมือนกับ Lifestealer มันเอาไว้ผ่านเลนได้ กุงก้าก็ซื้อถูกต้องไหมได้ HP Regen ได้ Armor ผมให้ว่าถ้า fight ช่วงกลางเกมตรงเนี้ย Alchemist แบบ BKB ช้าใช่ไหมโดน TSM stomp อะเกมก็คือ one side ไปเลย ไอ choice ที่มาโดดเนี่ยก็คือแบบเลือกดีนะสำหรับเกมเกมเนี้ยปกติถ้าซื้อ Blink มามันดูเหมือนเป็นสุ่มเสี่ยงใช่ไหมเพราะว่ามันเจ๊งก็คือเจ๊งไปเลยถูกต้องไหมแต่ว่าเกมเกมนี้มันเจอ Alchemist Alchemist มันพยายามจะเล่นเกมไวใส่ ถ้าเราไม่ซื้อ Blink มาเล่นตอนนี้แล้วปล่อยให้ Alchemist มันได้ BKB มาก็แปลว่า Alchemist มันสามารถแบก fight ได้ minion เข้า Roshan ด้วย แต่จะเอา Roshan ได้สำเร็จหรือเปล่า Beastmaster วลาดทำ helm ใหญ่
Keepers.
Keeper ซื้อ E-Blade สุดท้ายกลายเป็น เหมือนโดนข่มขู่ และแพ้ vision ด้วย คือ Beastmaster มันส่งนกได้ แค่มีนก ก็ดูเหมือน 4 Zoomers เข้า Roshan ไม่ได้ละ เงิน carry ห่างกันประมาณเกือบเกือบ2,000 แต่ว่าเงินไม่ได้วัดทุกอย่าง ถ้า item ยังไม่ประกอบ โอ้โห ดูดิ โดนไปหนึ่ง combo โอ้โห โคตรเจ็บอะตรงนี้จัดการ Tiny ได้ครับ ดูเป็นเรื่องที่ดีของ 4 Zoomer นะ Keeper สนใจไหม Keeper ไม่สนใจ Snapfire เข้ามา combo fail นิดนึงด้วย แต่ combo fail แล้วไอ้พวกนักเวทมันต้องเล่นตาม combo ถ้า combo fail ก็ต้องถอย pick off Tiny ได้ไหลเข้า Roshan แต่ว่ามัน kill ได้แค่แป๊บเดียวเองดิ ดูดิ มัน kill แป๊บเดียวจะเกิดละ Tiny แล้วฝั่งนู้นเขาก็มาชาร์จไล่มา blast ไล่ด้วย สุดท้ายก็เข้าโลไม่ได้อยู่ดี Faceless Void มี chrono นะ แล้ว Faceless Void offlane ดูเงินเทียบกับไอ้ Beastmaster ประโยชน์ที่ Faceless Void ทำได้คือโดดไป Dilation แล้วก็ chrono combo Snapfire แค่นั้นเอง เห็นในแชทพูดถึง scepter ฟรี ถ้าตอนที่ OG เล่นมันทำ scepter ชูให้เพื่อนใช่ไหมแล้วก็ boost timing เพื่อนใช่ไหมแต่ไม่เป็น carry เว้ย carry ไม่ซื้อ carry มันต้องซื้ออัดของให้ตัวเองก่อน 8-9 ชิ้นอะแล้วค่อยว่ากัน
Least we weren't a bed.
อ้าวอ้าวทำไมเราโดดสั้นน่ะ Rubick โดดไกลกว่ามี Aether Lens น่ะ โอ้โห เสียชื่อ Faceless Void หมด Faceless Void โดดสั้นกว่า Rubick อย่างเหงา Alchemist ก็จะ BKB แล้วถ้า TSM ไม่รีบ fight ให้ชนะนี่ ผมมองว่า 4 Zoomers มีโอกาสสู้ได้นิดนึง แบบยันขึ้นมาได้นิดนึงอะถ้า BKB หมดก็ระเบิดอยู่ดี เฮ้ย BKB มาละ ถามว่าว้าวไหม เออไม่ว้าวอะ18 นาที BKB เพราะว่าฮีโร่ตัวอื่น ที่มาเล่น carry อะมันจะได้ BKB ประมาณ 17-19 นาที ถ้าเป็นตัวที่เล่นไวแบบ Monkey King อย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็น PA มันจะ 20 นาที แต่ถ้าเป็น carry ที่แบบอย่างคุงค่าอย่างเงี้ย ก็ 17-19 นาทีเหมือนกัน แล้วด้วยความที่เป็น timing กลางเกมทั้งคู่ Alchemist กับ Tiny มันก็อยากจะเข้า Roshan ถ้ามันได้ Aegis มามันก็การันตีเกม ว่าตัวเองคุม แต่ Keeper อีเบตละ ต้อง fight ล่อ BKB Alchemist โอ้โห ตี ward ปุ๊บ buyback เลยว่ะ เจตนาชัดเจนมากๆ contest Roshan แล้วดู Faceless Void ดิ เงิน Faceless Void แม่งค้างอยู่ที่เดิมเลยเว้ย ของมีเท่าเดิม ไม่มีอัปเกรดเลยทั้งสิ้น มีแค่ shard โดดไกลโดดกลับ แค่นั้นเอง damage กองอยู่แค่ Alchemist กับ Snapfire ส่วน2 support ผมว่าเข้า fight คือตาย Bane เจอ Beastmaster ทำอะไรไม่ได้ ส่วน Chen ก็คือไม่มี skill หนี นี่ขนาดมี Alchemist ถ่วงเงินให้นะ เงินยังไม่นำเลย ปัญหาถัดมาคือตอนนี้ TSM มันส่ง Keeper ทำ creep ฝั่งของ 4 Zoomers ก็พยายามแก้ด้วยการส่ง Snapfire ทำ creep สู้เหมือนกัน แต่ Keeper มัน rotation ไวมากอะ ดูดิ มันเคลียร์ creep ข้างล่างเสร็จแล้วแล้วมันฟาร์มป่าแล้วด้วย มันทำ2เท่าของ Snapfire อะ มันถึงเล่น sup 4แล้วมันรวยไง มันเคลียร์ creep ไวแบบนี้แหละ Beastmaster ส่ง creep เปิด vision แล้วรอดู Alchemist BKB แล้วเชนจับหมาป่ามา อ้าว นึกว่าจะตีฆ่าหมาให้มันจบๆไป เรียบร้อยหมาตายแล้ว หมาที่ boost พลัง Alchemist ไทนี่มินวิลูนด้วย อาวาทอส combo แล้วดู Alchemist ดิ Alchemist แทบหมดหลอดอะโดนโฮกทีเดียว โดนแอมเวทแล้วเจอก๊อปมอร์ติเมอร์คิดสวนอ้าวจ่าย BKB เหรอ ชิบหายแล้ว ยัดแวสเซลใส่อาวาทอสปุ้มตาย เออ นั่นแหละครับ Alchemist ให้มันรู้ซะบ้าง meta นี่คือตัวอย่างของเกมพลัง meta อย่างแท้จริงเลยนะเว้ย นี่คือแบบ meta นอกโลกอะ ปะทะ S tier แต่ผมให้ข้ออ้างไปแล้วนะ ถ้า Alchemist เกมนี้จะไม่ success อะตั้งแต่ draft แล้วครับ พอ draft ของ 4 Zoomers มัน <laughs> โอ้โห draft Galaxy แค่นั้นเลย ไฟวัดไปละ ไหนดูหน่อยสิ เร่ง speed ขึ้นหน่อยดีกว่า ผมเห็น Faceless Void เงิน 6,000 ตลอดเลย Beastmaster คือแบบ เงินหลุดไปแล้วอะ จาก 2,000 เป็น 4,000 แล้ว Beastmaster ก็โฮกทะลุ BKB Single Target จี้ Alchemist เพราะสภาพตอนนี้คือรอ one side อะ ดูค่ารูบิกตัวเดียว ค่ารูบิกตัวเดียวยังช้า ไทนี่ยังแบบตามมาเติม1 combo หายอย่างไว แล้วก็มีเนี่ย แอมเวทปักหน้า แอมเวทคีเปอร์ ตัวแทบระเบิด สแนปไฟไม่มี BKB สแนปไฟตาย เบนพยายามถ่วงเวลาแล้วครับ save สแนปไฟไปได้ แต่คุณดูการที่ไม่มี BKB ว่ามันลำบากแค่ไหน Alchemist AC แล้ว ชื่อคลิป ทำไมคุณถึงไม่ควรเล่น Alchemist เกมนี้สอนให้รู้ซึ้งถึงพลัง meta อ่ะเทียบกับ Alchemist นะ Alchemist ตีบ้านช้ากว่า Tiny ด้วย Tiny ตีบ้านเก่งกว่าอีก แล้วลงแบบฟรีฟูรี่ อ่ะเจอตัว Alchemist ละ จ่าย BKB TP อ้าวเจอโฮกตัดตุบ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  BKB หมดตาย โอ้ my god ชัดเจน ว่าจบแล้วแพ้แล้ว โอ้โห ดูแล้วระทม นั่นแหละครับ NA Dota ทำไมเขาถึงไม่ค่อยมีคนดูกัน โดยเฉพาะคนไทยนะ แข่งกันช่วงเวลา ตี 2เป็นต้นไปตี 3เป็นต้นไปยันเช้า เวลาก็แบบไม่เป็นมิตรแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าพยายามอีกนิดนึง ก็น่าจะชนะได้ครับ ถ้าไม่ใช่ดับแบบนี้ เหมือนเดิมอะรอดู BKB จ่าย BKB เสร็จโดน Beastmaster 6แล้วก็ตายเหมือนเดิม ดูดิฮาร์ปี้สเกลบินเปิด vision ให้อีก รอดูเลย อยู่ๆมาปาขวดใส่ ไทนี่เปิดใส่ปุ๊บโฮกใส่ Alchemist Alchemist ขวดระเบิดใส่หน้าตัวเองโอ้ฮีโร่บัตรซบ ให้ตายเถอะ ดีไซน์ฮีโร่อะไรระเบิดขวดใส่หน้าตัวเอง ไทนี่มีจิสไม่แคร์ Alchemist จ่าย BKB แล้วเอาขวดระเบิดใส่หน้าตัวเองแล้วโอ้ย เป็นไง ขวดระเบิดใส่หน้าตัวเอง แหมมันช่างแย่ซะเหลือเกิน ไม่เหมือน ไทนี่ เซเว่นที่ดีกว่า เซเว่นสุดเท่ เห็นไหมคุณดู TSM ดิได้ไทนี่ได้คีเปอร์ ในขณะที่ 4 Zoomers ดับอะไรมาก็ไม่รู้ พลัง meta เลย นั่นแหละครับ ผมถึงบอกว่า Alchemist ไม่ได้เล่นไวกว่าชาวบ้านชาวช่อง ถ้าเป็นสมัยก่อนอะ Alchemist จะมีเวลาซัดหน้าคนมากกว่านี้ แต่ด้วยความที่เกมมันไวขึ้นประมาณ 5 นาทีเนี่ย มันทำให้ Alchemist เนี่ย มันมีเวลาซัดคนแค่ 2-3 นาที และ timing ต้องเป๊ะด้วยนะ ถ้าตายก็เสียจังหวะใช่ไหม แล้วพูดถึงการ comeback late game เนี่ย Alchemist เปรียบเสมือน Templar แต่ Templar เนี่ย คุณสามารถฟาร์มอย่างเดียว 30 นาที เอาให้มันครบ 6 สล็อต แล้วมีคีย์ใหญ่แล้ว comeback ได้ แต่นั่นไม่ใช่ Alchemist โอเค นี่เป็นตัวอย่าง เกมแรกของเราในวันนี้ 2 Pro Alchemist Carry สาระที่เราได้รู้จากคลิปนี้คืออะไรบ้าง เราไม่ควรเล่น Alchemist Carry ใน patch นี้นะครับ แล้วก็รู้ซึ้งถึงพลัง meta ว่า meta นั้นมันส่งผล สำคัญขนาดไหน ถ้าคุณอยากชนะ คือ draft TSM มันดูกลมกล่อมมากเลย Beastmaster ยุคนี้คือต่อให้ไม่เล่นสาย summon นะ โดนเคาน์เตอร์อะไรเงี้ย แต่ถ้ามันมี Keeper อยู่ในทีมเนี่ย มันก็จะเล่นปาขวานได้ สี่ตัวนี้คือเวทใช่ไหม ขวาน Beastmaster แอมเวท แอมเวท ไอ้นี่ก็เวทเหมือนกัน แล้วก็ก๊อป skill คุ้ม เกมนี้ skill แบบคุ้มอยู่ Tiny ก็เป็น damage ผสม ดูดิ มันลงตัวมากเลย ส่วน 4 Zoomers แบบ เขารู้ตั้งแต่แรกอะในหน้า draft อะ TSM รู้ตั้งแต่แรกว่า 4 Zoomer เล่น Faceless Void offlane อะแบบ อย่าหาทำ ทำไมต้องเล่น Faceless Void offlane ด้วย ในเมื่อจบเลนมามันไม่มีพลังอะผมอธิบายไปแล้วนะ เรื่องของ offlane meta ช่วงนี้ tier 1กับ tier 2ภาพมันจะประมาณนั้น แล้วลองคิดภาพว่า Faceless Void อะเทียบกับไอ้พวก tier 1 tier 2ดูเว้ย จบเลนมามันทำอะไรได้บ้าง ไอเทมหลักของมันที่จะใช้ซัดหน้าคนคืออะไร